อยากเป็นคนมั่นใจเริ่มยังไงดีนะครับ สวัสดีครับพบกับครูโอสอนวิทย์ลูกศิษย์ไอน์สไตน์จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ วันนี้จะมาแบ่งปันเนาะเกี่ยวกับเรื่องอ่าถ้าเราอยากจะเป็นคนมั่นใจเนี่ยเราต้องเริ่มตรงไหนก่อนนะครับ วันนี้ก็ อ่า ถือว่าเป็นการแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเขาบอกว่าครูเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือจะเป็นคนที่ ขี้อายอายแบบสุดๆ เออไม่ใช่อายแบบธรรมดาอายแบบสุดอืมอายแบบตั้งแต่ว่า คือแบบว่าพูดต่อหน้าไม่ได้เลยพูดหน้าคนเยอะไม่ได้เนาะเออย้อนไปเมื่อตอนเด็กๆเนาะตอนสมัยเรียนประถมอย่างเงี้ยนะครับอ่าตอนนั้นจะมีชั่วโมงหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นชั่วโมงอ่าสรนเอ่อสร้างเสริมสุขลักษณะนิสัยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งมันก็จะมีบางครั้งที่เราต้องออกไปพูดหน้าห้องหรือออกไปร้องเพลงอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่แย่มากนะครับพอไปอยู่หน้าชั้นเนี่ยมันทำให้แบบเราแบบว่าไม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยแม้แต่การพูดก็ไม่สามารถที่ทำได้ นะครับ แล้วพอมาถึงในตอนนี้นะครับซึ่ง เออพอย้อนไปตอนนั้นก็แบบเออเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนาะเรามาเป็นครูมาถ่ายทอดความรู้นะมาเป็น พิธีกรได้ยังไงนะครับไม่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้นะครับก็มาดูว่า เอ่อมามาแบบย้อนย้อนดูตัวเองว่ามันเกิดจากตรงไหนนะครับมันเกิดจากตรงไหนที่ทำให้เรามีการแบบว่าพลิกไปนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับเมื่อเราเริ่มที่อยากจะทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะครับสิ่งแรกเลยนะครับก็คือการยอมรับ การยอมรับตัวเอง เอ๊ะพูดแล้วมันเป็นยังไงครับบางคนก็คิดว่าเอ๊ะก็ก็ยอมรับก็ยอมรับนี่เออมันไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออนะครับคำว่าการยอมรับคือก็ต้องยอมรับอ่าในในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับไม่ผลักไสอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่มันไม่ดีในตัวเองนะครับอืมอย่างครูเนี่ยครูก็ยอมรับในตัวของตัวเองในทุกด้านนะครูยอมรับที่จะอ่าว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสวยสดใสอันนี้ก็ยอมรับอ่าอย่างที่ต่อต้านมันนะพอเราต่อต้านมันนะมันก็จะทำให้เราไปนึกติดอยู่กับตรงนั้นเนาะมันก็ทำให้เราเนี่ยไปต่อไม่ได้อืมไม่ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลยก็ไปต่อต้านอยู่ตรงนั้นนะยอมรับนะยอมรับที่เราก็เป็นคนพูดอ่า อ่าเขาเรียกว่าตกไทยตกลาวเอออันนี้ก็ว่าตอนนั้นไม่กล้าพูดว่ากลัวที่ตัวเองจะพูดตก ตกลาวเบาตกลาวเป็นคนอีสานเนาะเออไม่กระสิเบาตกลาวจังไหนอืม ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างทั้งดีและไม่ดีในตัวเองทั้งหมดเลยนะครับนี่คือเป็นข้อแรกนะเราเริ่มไปเราก็ต้องแบบ ไปดูก่อนนะครับว่าเรามีอะไรบ้างมีของอะไรบ้างในตัวเรานะครับทั้งของดีของไม่ดียอมรับใช่นี่เป็นของฉันนี่เป็นของฉันใช่นี่เป็นของฉันอะไรอย่างนี้นะครับจากนั้นก็มาเริ่มข้อที่สองนะครับข้อที่สองก็คือเราก็ต้องยอมรับ ที่เราจะโดนคำตัดสิน หรือเราก็อ่า คือเราก็อนุญาตนั่นแหละให้ผู้คนตัดสินเรานะครับแม้แต่เราเนี่ยก็ตัดสินนะครับคนอื่นเช่นเดียวกันมาเห็นคนเดินมาแล้วก็อ้าวคนนี้ขาวคนนี้ไอ้สูงดำไอ้คนนี้น่าจะพูดมากกว่าไอ้คนนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้เราก็มีการตัดสินตีความอยู่ในหัว ตลอดเวลา นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอนุญาตแล้วก็ เราก็ต้องยอมรับว่าผู้คนต้องตัดสินเราแน่นอนในการเราที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง นะครับอ่าอนุญาตให้เขาตัดสินนะในสิ่งที่มัน work ในสิ่งที่มันไม่ work ในสิ่งที่มันดีในสิ่งที่มันดีที่มันจะเกิดขึ้นตอนที่เราทำอะไรบางอย่างเราต้องอนุญาตให้เขาตัดสิน นะครับเพราะว่าแม้เราจะอนุญาตให้เขาตัดสินหรือไม่อนุญาตให้เขาตัดสินเขาก็จะตัดสินเราอยู่ดีนะครับมนุษย์เป็นอ่าเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัดสินตีความอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ นะถ้าเรายอมรับตัวเองได้ยอมรับว่าผู้คนจะตัดสินเราได้นะครับ เราก็จะข้ามไปสู่ step ที่สามก็คือการลงมือทำนะครับ นะในสิ่งที่เราตั้งใจไว้บางคนอยากจะเอ่ออยากจะมั่นใจในการพูดอยากจะมั่นใจในการสื่อสาร อยากจะมั่นใจในการที่จะพูดต่อที่สาธารณะนะครับจะไม่มีวิธีอื่นหรือทางลัดอะไรเลยนะครับอนอกจากที่เราจะลงสนามนะเราอยากมั่นใจในที่สาธารณะเราก็ต้องพูดในที่สาธารณะ นะครับอย่างโหเนี่ยตอนที่โหฝึกนะในการที่พูดในที่สาธารณะในการแบบฝึกเป็นพิธีกรตักบาตรคนมาเป็นหนึ่งพันเออเป็นคนจำนวนพันคนทั้งมหาลัยมานะและในวินาทีวินาทีนั้นโหก็พูดผิดพูดถูกตื่นเต้นประหม่ามีทุกอย่างเกิดขึ้นนะครับแต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นนะครับมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่แย่แต่มันก็เป็นประสบการณ์ของเรา ก็โหก็ ทำมาเรื่อยๆเนาะเริ่มจากประหม่าตื่นเต้นมันก็เริ่มครั้งที่สองก็ความประหม่าลดลงความตื่นเต้นน้อยลง ครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า จนมาถึงปัจจุบันนะครับถ้าเป็นการพูดในที่สาธารณะ ความประหม่าความตื่นเต้นมีไหมมีแต่ว่ามันลดน้อยลงนะครับมันลดน้อยลงแล้วเราก็กล้าที่จะลงมือทำนะครับเพราะนั้นผมก็ขอมาแบ่งปันประสบการณ์เนาะนะครับใครที่อยากจะทำอะไรบางอย่างอยากจะมั่นใจในเรื่องอะไรบางอย่างนะครับหนึ่งก็คือให้เราได้ยอมรับนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะที่มันอยู่ในตัวเราที่ผู้คนจะตัดสินเรานะครับอนุญาตให้มันเกิดขึ้นแล้วก็มองที่เป้าหมายว่าถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วเนี่ยมันจะสร้างความแตกต่างมากแค่ไหนในชีวิต ถ้าเรากล้าในที่สาธารณะแล้วเราจะเอาความกล้านี้ไปทำอะไรถ้ามันคุ้มค่าที่จะลงมือทำก็ ยอมรับและก็ลงมือทำมันอย่างเต็มที่เลย นะครับเมื่อเรายอมรับตัวเองยอมรับให้ผู้อื่นตัดสินเราแล้วเราก็ลงมือฝึกฝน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 แล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราฝึกฝนนะจนครบนะชั่วโมงบินทั้ง สองหมื่น ชั่วโมงแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นปรมาจารย์ในเรื่องนั้นเลยนะ <laughs> ครับก็จะฝากนะมาแบ่งปันนะครับใน การทำให้มั่นใจนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนทุกท่านนะ หรือไม่เป็นประโยชน์ก็เลื่อนผ่านเนาะนะครับ ก็วันนี้ก็สบายดี I love you.